สวัสดีครับนะนะ คลิปนี้ก็จะมาแกะกันลื่นใหม่นะครับ กันลื่น แบบเดิมไม่สวยนะครับเนี่ย ใช้หินเจียหัวกลมเจียนะครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแล้ว ก็เลยมาตีกรอบนะครับ ตีกรอบแล้วก็ มาแกะใหม่นะครับ โดยใช้นะครับ ใช้เหล็ก เหล็กส่งนะครับเหล็กมาร์กนะครับ ตอกลงไปนะครับใช้ก้อนตีนะครับ ตอกที่หัวนะครับกระแทกลงไปนะครับ ให้มันลายมันละเอียดนะครับกันลื่นมันละเอียด ตัวนี้มันดูแล้วไม่สวยนะครับ เนี่ย ด้านที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับกันลื่นนะครับ ถ่ายตอนกลางคืนครับมันก็เลยไม่ค่อยจะเห็นนะครับ ลายมันก็จะสวยกว่านะครับ สวยกว่าแบบเดิมนะครับ เนี่ยสวยกว่าแบบนี้นะครับ มาเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะเคาะให้ดูนะครับ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้ที่นะครับ ตอกไปมั่วๆเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะได้ลายของมันเองนะครับ เนี่ยฮะก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราก็ไปเอาแปรงขัดออกนะครับ แล้วก็หยอดกาวร้อนเข้าไปนะครับมันก็จะ เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับลายมัน เดี๋ยวขออนุญาตทำให้เสร็จก่อนนะครับ